สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ iPhone XR นะครับวันนี้มาอัปเดตราคา iPhone XR ราคามือหนึ่งเรียกว่าเป็นรุ่นขายดี Apple จนถึงกับเอามาขายใหม่ XR แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด ราคาลดลงนะครับผมราคาตอนนี้มือหนึ่งอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ถ้าเป็นในเว็บไซต์ข้างนอกนะครับ Banana ไอ ที หรือว่า Power Buy หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับจะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็นในเว็บไซต์ของ Apple นะครับหรือว่า Apple Store นะครับจะเป็นราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ก็ห่างกันอยู่หลายร้อยบาทอยู่นะทุกคนนะครับแล้วก็มีสีให้เลือกถึงหกสีนะครับผม แต่ว่าสี Product Red เนี่ยจะค่อนข้างสวยนะครับหรือว่าสีแดงนะครับ เริ่มต้นความจุอยู่ที่หกสิบสี่จิก ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ถ้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกจะเป็นราคา สองหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับซึ่งผมแนะนำว่า ถ้าเป็นราคานี้ผมแนะนำว่าให้ซื้อ iPhone สิบเอ็ด หรือว่า iPhone สิบสอง ห้าจี ดีกว่านะครับเก็บเงินซื้อ ห้าจี อ่ะดีกว่า เพราะว่าล็อตใหม่เนี่ยจะไม่มีจะไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาให้แล้วนะครับผม ล็อตใหม่กล่องบางนะครับ iPhone XR แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด จะเป็นสายชาร์จที่เป็นแบบว่า ยู เอส บี Port Lightning Type C อ่ะ แต่เครื่องที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็นมือสองนะครับได้มาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งตอนนี้ราคามือสองก็ราคาถูกลง ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ประมาณนี้ เครื่องที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นกล่องของล็อตเก่านะครับเป็นกล่องใหญ่ อุปกรณ์ในกล่องเนี่ยจะมีหูฟังแถมมาให้นะครับอะแดปเตอร์แล้วก็ สายชาร์จแบบ ยู เอส บี Port Lightning นะครับผมถ้าเป็นล็อตใหม่จะเป็น Type C Lightning นะครับผมแล้วก็มีคู่มือนะครับเข็มจิ้นถาดซิมก็ประมาณนี้เลยนะครับ แกะกล่องให้ดูกันคร่าวๆนะครับผมเว็บไซต์ต่างๆเขาก็รีวิวกันหมดแล้ว iPhone XR เนี่ยจะเหมาะต่อการใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลง เล่นเกม stream เกม cast เกม ผมใช้งานหนึ่งปีสองปี เรียกว่ายังใช้งานได้ยังคุ้มอยู่ยังน่าซื้ออยู่ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่อง ห้าจี นะตอนนี้นะ iPhone สิบสอง ที่จะเข้ามาในไทยรองรับ ห้าจี ในไทยนะครับอัปเดตปุ๊บใช้งาน ห้าจี ได้เลยนะครับซึ่ง iPhone XR iPhone รุ่นอื่นๆเนี่ยเรียกว่าตกรุ่นแล้วก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในอีกปีสองปีข้างหน้าเนี่ยจะก็จะเป็นเหมือน สามจี นะครับที่ไม่มีคนใช้อ่ะคนจะเริ่มเลิกใช้กันแล้วนะครับแล้วก็ คนจะหันมาใช้ ห้าจี กันมากกว่า แต่ถ้าใครที่แบบ อยู่ต่างจังหวัดนะครับยังใช้ สี่จี อยู่เลยนะครับหรือว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่อง ห้าจี เนี่ยถามว่า XR หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ยังน่าใช้อยู่ รองรับปลดล็อกสแกนใบหน้านะครับผม เรียกว่าสแกนใบหน้าได้ไวอยู่นะ เรื่องกล้องเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ โฟร์ เค ถึง หกสิบ frame rate นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ ถึงแม้จะเป็นกล้อง หนึ่ง ตัวนะ แต่ว่าทำได้ดีพอๆกับกล้อง สอง ตัวเลยนะครับ กล้องสวยดี กล้องสวยดีนะทุกคน กล้องสวยดี ถ้าลองเทียบกับกล้อง สอง ตัวต่างกันไม่มากนะครับผม แต่ว่าตรงถ่ายภาพบุคคลเนี่ยจะมีลูกเล่นให้แค่ สาม ระดับ โหมดธรรมชาติต่างๆประมาณนี้นะครับผม ซึ่งจะแตกต่างกันกับรุ่นกล้อง สอง ตัวหรือว่ากล้อง สาม ตัวนะครับ จะมีให้ตั้งค่าถึง ห้า ระดับถึง หก ระดับประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ ห้า ระดับ แล้วก็รูปภาพที่ผมได้ไปถ่ายมานี่สวยมากนะครับ สวยมาก รายละเอียดรูปภาพฉากต่างๆนะครับ ถ่ายออกมาได้ดีนะครับ ผมไม่ได้แพ้กล้อง สอง ตัวเลย ในเรื่องกล้องหลังเป็นกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ จุดเด่นของกล้อง iPhone เนี่ย ถ้าใครที่จะเอามาถ่าย Vlog นะครับ มันจะลื่นไหล smooth นะครับผม แทบจะไม่ต้องใช้ไม้กันสั่นได้เลย ว่าทำไม Apple ไม่เอา iPhone เท็น เอส หรือว่า เท็น เอส Max มาขายใหม่นะครับ ซึ่งตัวนั้นก็น่าใช้อยู่นะ เท็น เอส Max ได้ฟีเจอร์ได้รุ่นท็อปนะครับ ชิป Apple เอ สิบสอง เหมือนกันนะครับผม iPhone XR นี่ก็เป็นชิป Apple เอ สิบสอง เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะจะไม่ได้ในเรื่องของหน้าจอนะครับผม เรียกว่าหน้าจอ Full เอช ดี แล้วกันนะครับ ส่วน เท็น เอส Max เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ Full เอช ดี อ่ะ หน้าจอเต็มขอบมากกว่า จะได้กล้องมาถึง สอง ตัว ราคาปลายปี สองพันยี่สิบ เท็น เอส Max นะครับ จะเป็นราคา สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับผม เท็น เอส จะเป็นราคาประมาณหมื่นกับประมาณ สองหมื่น นะครับ ประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน ซึ่งผมแนะนำว่าหาซื้อ สิบเอ็ด Pro Max ดีกว่า ราคามือสอง สภาพดีมีประกันเงี้ย แต่ถ้าเป็นราคามือสองเนี่ยจะน่าเล่นกว่านะครับ หมื่นห้าพัน หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เท็น เอส หรือว่า เท็น เอส Max ชิป Apple เอ สิบสอง นะครับผม ถ้า เท็น เอส เนี่ยจะเป็นหน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้วนะ ถามว่า เท็น อาร์ กับ เท็น เอส Max หรือว่า เท็น เอส ซื้อรุ่นไหนดี เน้นกล้องเน้นหน้าจอเนี่ยผมว่าแนะนำให้เป็น เท็น เอส หรือว่า เท็น เอส Max นะครับ เท็น เอส Max เนี่ยจะได้แบตเตอรี่เยอะกว่านะครับ แล้วก็สเปคหรือว่ารุ่นท็อปดีกว่านะครับ แต่ถ้าเน้นในเรื่องของราคาถูก มีสีให้เลือกหลากหลายสีนะครับผมเล่นเกม stream เกมได้เหมือนกันนะครับ ลื่นๆเหมือนกัน แนะนำเป็น XR